สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำไข่อบขนมปังจ้ะ อันนี้ไข่สามฟองนะจ๊ะ แล้วก็ใบหอมเนาะ ใบหอมก็รสดีนิดนึงจ้ะ รสดีนิดนึง แค่นี้แหละจ้ะ ไม่มากนะคะ นี่ตีเสร็จแล้วจ้ะ ตีเสร็จแล้วเนาะ ก็ใส่มาการีนลงไป เหมือนเดิมจ้ะ อันนี้เรามีแต่ไข่นะคะ ทุกท่านจ้ะ มีแต่ไข่กับรสดีจ้ะ แล้วก็ใบหอมนะ ไข่อบขนมปัง อบชีสนะคะ แล้วก็พริกหวานจ้ะ ร้อนแล้ว ลูกสาวไม่ใส่พวกสปริงเกิลอะไรนะ เขาไม่ชอบ เอาไฟอ่อนหน่อย ไฟอ่อนหน่อย ทำให้ไข่มันสุกก่อนนะคะทุกท่านจ้า ก็วางไว้นิดนึง แล้วก็เอาขนมปังมาจ้า ถ้าเป็นคุณแม่ทานก็คุณแม่ก็จะใส่ คุณแม่ก็จะใส่สปริงเกิลลงไปนะคะ แต่นี่คุณลูกไม่เอาจ้ะ คุณลูก เราก็จะใส่ เอ้ย อันนี้ใส่ตรงกลางไม่ได้ โอ้ ขอโทษ ขอโทษ นี่ ทำแบบนี้เลยนะจ๊ะทุกท่านจ้า ของเด็กเนาะ ทำให้เด็ก ทำให้เด็กจ้า คุณผู้ใหญ่ก็ทานได้จ้ะ ผู้ใหญ่ก็ทานได้ อร่อย ไฟเราแรงไปไหม แรงไปเราก็ลดลงนะคะ แล้วเราก็จะใส่ชีส ชีส ชีสนะคะ ชีส ใส่ชีสลงไปจ้า อยากทาน ชีสเยอะๆก็ใส่เยอะจ้ะ ชีสน้อยก็ใส่น้อยที่จริงก็ใส่อันเดียวนะแต่นี้เราจะใส่สองข้างเลย ที่จริงใส่ข้างเดียวก็ได้แล้วจ้ะ แต่วันนี้เราก็จะใส่สองข้าง จ้า เราก็จะมาดูล้างมือก่อน เป็นอาหารเด็กจ้ะอาหารเด็ก เราจะมาดูซิว่า นี่ไข่เราก็ได้แล้วเนาะ เราก็จะ มาห่อโอ๊ยกระทะก็หมุนติ้วติ้วเลย กระทะเราหมุนจ้ะ เอ้ย มันต้องใช้มีดแกะใช่ไหม นี่ นี่ โอ้ยอบชีสอบชีส แล้วก็จะพับเลยนะจ๊ะทุกท่านจ๋า นี่ ไม่ต้องกลัวว่าชีสสุกไม่สุก พลิกมันออกมา แล้วเราก็ยัดเข้าไป เห็นไหมมีชีสสุกแล้วข้างใน ข้างในชีสสุกแล้วนะคะพี่น้อง ทีนี้เราก็จะหาจานมาใส่จ้ะ ใส่จานเลยจ้ะ นี่ มันไม่ได้ไหม้ที่พี่น้องมันเหลืองติ๊กเลย เดี๋ยวเราก็จะ มาหั่นให้ดู หั่น ว่า มันจะเป็นหน้าตายังไง ชิ้นใหญ่ไปไหม หั่นให้ดูนะคะ นี่มันจะโอ้โหชีสยืดเลย นี่มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ ชีสร้อนแล้วนะข้างในนี่เห็นไหม อร่อยอร่อยจ้ะ อันนี้ไม่ใช่ทำครั้งแรกอันนี้ทำหลายครั้งแล้วจ้ะ <laughs> หน้าตาก็จะออกอย่างนี้นะจ๊ะ มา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  รสชาติที่เด็กชอบนะคะ พี่น้องจ๋าเราทำตามที่เขาชอบทานเนาะ แค่นี้นะคะ ทุกท่านจ้า บ๊ายบายจ้า